เบบี้ออยล์น่ารักเชียบัตเตอร์สีฟ้า จุดเด่น สารสกัดจากเชียบัตเตอร์นำเข้าจากประเทศสวีเดน มีวิตามิน A และ E สูง ช่วยปกป้องผิวไม่ให้เกิดริ้วรอยหรือแห้งเสีย ซึมซาบได้เร็วกว่า ลูบไล้สบายผิวยิ่งขึ้น ช่วยให้ผิวอ่อนนุ่มชุ่มชื้น เบบี้ออยล์มีประโยชน์มากมาย นอกจากบำรุงผิวให้ลูกน้อยแล้ว ยังสามารถช่วยเสริมสวยให้คุณแม่และสาวๆได้อีกด้วย วิธีการใช้และประโยชน์ของ เบบี้ออยล์ น่ารักสำหรับคุณแม่ หนึ่ง ใช้เช็ดเครื่องสำอาง เช็ดเบาๆให้ออกง่าย ช่วยบำรุงผิว ลดริ้วรอยก่อนวัย สอง ใช้หมักผม ชโลมบนเส้นผมหลังสระประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วล้างออก ช่วยให้ผมนุ่มสลวย สาม ใช้บำรุงริมฝีปาก ทานวดเบาๆ ช่วยให้ริมฝีปากของเรามีความชุ่มชื้น สี่ ใช้ขัดผิวให้ใส ชโลมผิวให้ทั่ว และใช้เกลือขัดผิวในจุดที่ต้องการ ขัดเบาๆ และล้างออกด้วยน้ำสะอาด ช่วยให้ผิวนุ่มใส เบบี้ออยล์น่ารัก ผิวนุ่มชุ่มชื้น ซึมซาบง่าย ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่